สวัสดีครับผม CZY Gamer นะครับผมวันนี้เราจะมาสรุปแพทใหม่นะครับคืออาจจะมีทั้งคนสงสัยแล้วก็ไม่สงสัยนะครับผมแต่มันต้องมีสักเรื่องแหละที่คนสงสัยกันนะครับผมวันนี้เราจะมาให้คำตอบกันนะครับผมไปดูคลิปกันครับอย่างแรกนะครับแพทใหม่ที่เข้ามานะครับจะมีนักเตะ DP นะครับผมก็คือนักเตะพวกที่ทุ่มเทอดทนอุทิศตนเพื่อทีมหลักๆก็น่าจะเป็นนักเตะปัจจุบันก็ไม่มีอะไรมากสำหรับนักเตะคลาสใหม่นะครับผมต่อมาครับอย่างที่2ครับ Roster Update นะครับหรือว่า Roster Update นะอัปเดตการย้ายทีมใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งโค้ชนะโค้ชย้ายทีมไปคุมทีมไหนนักเตะย้ายทีมไปทีมไหนนะครับก็คืออัปเดตหมดเลยนะครับผมนักเตะปีไลฟ์ค่าพลังเปลี่ยน FP เปลี่ยนนะเสื้อนักเตะเสื้อแข่งเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนหน้าตานักเตะบางคนเปลี่ยนนะครับ ระบบตีบวกแบบใหม่ครับมีการอัปเกรดนักเตะสูงขึ้นไปอีกนะครับจากบวก10กลายเป็นบวก11ถึงบวก13นะครับผมแต่ว่า นักเตะที่ค่าพลังบวก10ใน patch นี้ค่าพลังจะเท่ากับบวก12ใน patch หน้านะครับเท่ากับว่าถ้าเราตีบวก9ติดใน patch หน้าพลังมันจะไม่เท่าบวก9ใน patch นี้นะครับถ้าเราอยากได้พลัง ที่ OVR เท่ากับบวก9เราต้องตีบวก10ให้ติดใน patch หน้า ไม่งงเนาะ อย่างที่4นะครับ Team Color แบบใหม่นะครับผมฟีเจอร์มันอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ Team Color มันจะได้ ค่าพลังใหม่แล้วกัน นะปกติฟูลแมนยูจะได้เป็น speed ต้นบวกยิงไกลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือไม่ก็ความเร็วบวกยิงไกลใช่ไหมแต่พอเปลี่ยน Team Color เนี่ยอาจจะเป็นแบบใหม่นะผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ อาจจะเป็นส่งสั้นส่งไกลอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับที่มันจะเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับไม่นับฟีเจอร์นะ แล้วก็อย่างที่5ครับก็นักเตะคลาสใหม่นะครับ เอ้ยซึ่งบอกไปแล้วเนี่ยว่าจริงๆมันมี25 Premium Live ด้วยก็คือ PL นั่นแหละครับผม ปกติจะเป็นปีต่อปีนะครับ23 PL 24 PL 25 PL ถ้า 25 PL มาเนี่ย จะทำให้ 24 PL เป็น Limited นะครับใครที่มีนักเตะ 24 PL ยังไม่ได้ตีบวกก็รีบซื้อมาเก็บไว้ดีกว่านะครับ patch หน้าจะได้ตีบวก9บวก10 ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับที่คนรักนะครับผม FP ครับ FP เพิ่มนะครับจาก280 เป็น 285 ครับอันนี้คือแจ่มจัดๆเลยนะครับ คนต้องการสูงมากนะครับผมผมลืมบอกไปเลยครับว่านักเตะบวก9ใน patch นี้จะกลายเป็นบวก10ใน patch หน้านะครับส่วนนักเตะบวก10ใน patch นี้จะกลายเป็นบวก12ใน patch หน้าซึ่งมันมีข้อดียังไงใช่ไหมครับข้อที่1ครับบวก8ใน patch หน้านะครับสามารถใส่พลังแฝงได้1อย่างจะเป็นพลังแฝงสีเทานะครับอยากใส่อะไรก็ใส่ได้เลยนะครับค่าเปลี่ยนนิสัยไม่แพงมากครับใช้เงินแบบถูกมากผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าใช้ได้แบบว่าขนหน้าแข้งไม่ร่วงแน่นอนต่อให้เป็นสายฟรีนะครับสำหรับการเปลี่ยนนิสัยนะครับผมส่วนบวก12นะครับจะใส่นิสัยธรรมดาได้1อันแล้วก็นิสัยทองได้1อันนะครับอันนี้คือแจ่มมากแต่น่าเสียดายที่ บวก 12 เลยนะ และอีกหนึ่งระบบครับที่จะทำให้เสียตังค์แบบมหาศาลนะครับ ใครที่ตีบวก 9 ขึ้นไปนะครับ จะสามารถกันแตกได้ด้วยเงินในเกม นะครับผมบวก 8 ขึ้นบวก 9 ก็คือกันแตกได้รัวๆ ต่อจากนี้บวก 9 บวก 10 ก็จะหาง่ายขึ้น หรือเปล่า อันนี้อยู่ที่ rate นะครับผมไม่ได้อยู่ที่การแตกมันแค่การแตกมันไม่ได้เพิ่ม rate หรือเปล่า หลายๆคนสงสัยนะครับ ราคาการแตกด้วยเงินเนี่ยเราจะเสียเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเราไม่ได้ตีบวกแบบว่านักเตะปีไลฟ์ที่ค่าพลังน้อยๆอะครับ ก็คือเสียเงินประมาณ 60%ของราคานักเตะนะครับผม ถ้าอิงจากตามที่เขียนไว้นะครับ และที่ผมเข้าใจนะ ถ้าผิดสามารถคอมเมนต์แย้งได้เลยนะครับ ก็คือนักเตะที่ OVR ต่ำกว่า 92 เนี่ย เราก็เสียเงินเต็มมาแหละ สมมุติเราตีบวกนักเตะราคา 100,000 ล้าน ไม่เอาเยอะไป เอา 10 ล้านแล้วกัน นักเตะ 10 ล้านนะครับ เราจะขึ้นบวก 9 เนี่ย แล้วเราจะใช้กันแตกอ่ะ เราก็จะเสียเงินประมาณ 9.5 ล้านในการขึ้นนักเตะบวก 9 ของ OVR ที่ต่ำกว่า 92 ระบบจะคำนวณ BP ที่ใช้กันแตกจาก OVR บวก 1 ก็คือสมมุติเรามีนักเตะ OVR 91 เนี่ย มันจะนับว่าเป็น 92 ซึ่งก็คือต่ำกว่า 92 นะครับ ก็จะได้เป็นราคา 95% นะครับผม ส่วนใคร OVR เกิน 93 เนี่ย มันก็ใช้ราคานักเตะ 80% ในการกันแตก เช่นเราตีบวก 10 ล้านขึ้นบวก 9 ก็ใช้ประมาณ 8 ล้านในการกันแตกนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ คือถ้าคุณไม่ได้ตีบวก OVR น้อยๆเนี่ย ก็คือ 60% นะครับ คุณตีนักเตะขึ้นบวก 9 ราคา 100 ล้าน คุณก็จะเสีย 60 ล้านแน่นอนนะครับผม ส่วนใหญ่แน่นอนนะ 60% น่าจะเยอะ นะ เพราะว่าราคาน้อยๆ ก็คงไม่น่าจะขนหน้าแข้งร่วงไหม เผื่อเจอแบบราคานักเตะแบบถูกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ซัดไปเลย ชิวๆนะครับ ไม่น่าแพงเท่าไหร่นะ ถ้าได้แบบ 95% นะ ยกเว้นราคาบั๊กนะครับผม ถ้า GM ดูอยู่ก็รีราคาด้วยนะครับ ตัวไหนบั๊กอะครับผม จะได้ตีบวกง่ายๆหน่อย แล้วมาอีกหนึ่งอันครับ ที่คนสงสัยมากที่สุดนะครับผม การทำฟูลทีม ปกติเราฟูลทีม1ฟูลเนี่ย ก็จะได้ OVR บวก3แล้วก็ team color อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า patch ใหม่ครับ ถ้าเราฟูลทีมอ่ะ เราจะได้ OVR บวก4แล้วก็ team color ที่มากกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราใช้ทั้งหมด 11 คน ปกติเราใช้ 8 คนเนี่ยฟูลทีมอ่ะ เราจะได้แค่ OVR บวก3ด้วยซ้ำแต่ patch หน้าจะได้ team color ด้วยนะครับ ผมจะยังไม่นับ team color ของบวก 11 แล้วกันนะ เพราะว่าบวก 11 เอาเป็นว่าถ้าใครมีบวก 11 อยู่ในทีม 5 คนได้ OVR บวก 4 ส่วนถ้ามี 8 คนก็ได้บวก 5 แค่นี้นะครับ หลักๆที่ผมจะเน้นก็คือ team color เพราะว่ามันมีคำเขียนที่ว่าทำฟูลทีมสูงสุดได้ 3 team color ในทีมเดียว หลายๆคนก็จะงงครับว่าแบบฮะ จาก patch เดิมครับ patch ที่เราเล่นอยู่ที่ผมอัดคลิปนะ ณ เวลานี้ครับ ทำ2 full ก็เต็มกลืนแล้วครับผม แต่ว่า patch หน้าครับเราสามารถทำ full นะ3 full ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลาเราทำ full team color นะครับ patch หน้า 6 คนได้บวก3ครับทำให้เราสามารถฟูลทีมนักเตะเนี่ย1คนอยู่ 2 ทีม แล้วก็ที่เหลือเฉลี่ย 5 ตัว 5 ตัวก็จะเป็น2 full เรียบร้อยนะครับ OVR บวก3แต่ผมจัดทีมให้ดูครับ จะเป็นทีมที่ทำ3 full มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็น3 full ที่คร่าวๆด้วยนะครับอ่ะให้ดูกันครับ นี่จะเป็นฟูลทีมอินเตอร์ผสมมิลาน และอิตาลีนะครับมันเป็นทีมที่ทำได้ง่ายและก็ basic มันมีอีกหลาย full ที่ทำได้แต่มันต้องเค้นสมองเยอะเกินผมจะเอาคร่าวๆง่ายๆให้คนดูได้เห็นก่อนแล้วกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นตูรามครับตูรามคืออินเตอร์นะครับฟิโก้ก็คืออินเตอร์ปีโลอินเตอร์คาฮาโนกูลก็อินเตอร์วีดิตก็อินเตอร์5คนแล้วนะครับและ6ครับอ่านชื่อไม่ออกมองไม่เห็นชื่ออะไรวะ เบลลาโนวานะครับเบลลาโนวาก็อยู่ทั้งอินเตอร์และมิลานนะครับผมเท่ากับว่า OVR ของทีม Color อินเตอร์เราจะได้บวก3นะครับผมต่อมามิลานนะครับมิลานเชฟเชนโก้ครับมิลานคาโนกูลมิลานปีโลมิลานบัจโจมิลานมัลดินี่ก็มิลานแบ็คขวาก็มิลาน ดอนนารุมาก็มิลานนะครับก็จะได้ team color บวก3เพราะว่ามีนักเตะมิลานทั้งหมด7ตัว นะครับผมต่อมา team color ที่3ก็จะเป็นอิตาลีนะครับอูโดกี้ครับไม่เกี่ยวกับมิลานไม่เกี่ยวกับอินเตอร์แต่เป็นสัญชาติอิตาลี1คนนะครับปีโล2มัลดินี่3บัจโจ4เบลลาโนวา5และดอนนารุมา6เท่ากับว่าอูโดกี้ก็จะได้ OVR บวก3ครับผมคร่าวๆประมาณนี้มันจะมีอีกหลาย full ที่ผมคิดว่าก็น่าจะทำได้นะอย่างเช่นแมนยูมาดริดโปรตุเกสอะไรอย่างนี้นะครับแต่เอาจริงๆนะถ้าให้ผมจัดทีมนะผมว่า2 full ก็เต็มเกินละหรือไม่ก็จัดให้เป็นแบบ2 full แบบ8คน1 full อีก3คนที่เหลือเป็นอีก full หนึ่งที่ได้ OVR บวก3อะไรแบบเนี้ยมันก็น่าจะโอเคอยู่ นะแต่ถ้าดีที่สุดก็สุดท้ายก็11ตัวนั่นแหละครับเพราะว่า11ตัวจะได้ OVR บวกทั้ง4นะแถม team color ที่บวกค่าพลังมากขึ้นอันนี้ก็ลองไปคิดกันเองเนาะมันมีจุดอ่อนนะครับแต่ละทีมมันมีจุดอ่อนอยู่ละยกเว้นทีมที่มันเป็น meta อย่างเช่นมิลานมาดริดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็น meta ยกตัวอย่างเช่นที่ผมเห็นบ่อยๆนะที่มีจุดอ่อนแบบชัดเจนก็คือแมนซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะมีจุดอ่อนตรงที่แดนน่านะครับผมแดนน่าก็จะเป็นฮาแลนด์ใช่ไหมแล้วก็ มีเตเวส2ตัวที่เล่นได้แล้วก็ปีกอีกปีกแมนซิตี้หายากหน้าเป้าแมนซิตี้หายากครับเราก็ไปแมนซิตี้ตรงกลางกองหลังเป็นแมนซิตี้กองหน้าเป็นโปรตุเกสอะไรแบบนี้ก็ได้ คือจะได้ไปกบจุดด้อย พอจะเห็นภาพใช่ไหมครับผม อันเนี้ยมันก็จะสนุกขึ้นในการฟูลทีมนะครับ ช่องเราก็รับดูทีมนะครับแต่ถ้าดู2 full ก็ต้องขึ้นราคานะเพราะเดี๋ยวหัวระเบิดยิ่ง3 full นี่ หัวระเบิดแน่นอนครับสำหรับการดูทีมปกติฟูลทีมเดียวนี่ก็ปวดหัวอยู่แล้ว ประมาณนี้ครับคร่าวๆสำหรับแพทใหม่นะครับใครที่ไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ได้นะครับถ้าเห็นคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับผมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ